นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ สุวรรณหังสชาดก ชาดกว่าด้วยความโลภ ครั้งหนึ่งในพุทธกาลสมัย ณ พระเชตวันในนครสาวัตถี ต้นตำนานแห่งนิทานความดีที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นชาดกตามลักษณะธรรมอันปรากฏขึ้น กาลครั้งนั้นก็เช่นกัน พระพุทธศาสดาทรงตรัสพระธรรมคำสอนในข้อความโลภขึ้น อรรถกถานั้นมีต้นเหตุจากบรรดาเหล่าภิกษุณีแห่งพระเชตวันมหาวิหารแห่งนี้ได้กระทำสิ่งไม่ดีงามคือความโลภนั่นเอง เหล่าภิกษุณีดังกล่าวมีถูลนันทาเถรีเป็นหัวหน้าคอยควบคุมดูแลเหล่าภิกษุณีให้อยู่ในวินัยสงฆ์อันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัติไว้
นี่ก็ถึงเวลาที่ต้องออกบิณฑบาตแล้ว เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว พวกท่านตามเราออกมาเถิด
พระภิกษุณีต่างมีวัดปฏิบัติงดงามเป็นอันดี หน้าที่หนึ่งซึ่งกลุ่มของพระถูลนันทาเถรีปวารณาไว้คือ บิณฑบาตกระเทียมเพื่อประกอบในภัตตาหารบ้างเป็นโอสถบ้างตามวาระ
บิณฑบาตทางนี้ด้วยครับ
เจริญพรโยม
เร็วๆเข้าสิพระภิกษุณีมาโน่นแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันบิณฑบาตนะ
ข้าก็รีบสุดๆแล้วเนี่ย
ครั้นต่อมาได้มีอุบาสกผู้ค้ากระเทียมในนครสาวัตถีได้กราบปวารณาถวายกระเทียมแก่ภิกษุณีสงฆ์เพื่อมิให้ลำบากไปเที่ยวบิณฑบาต
กระผมนำกระเทียมจำนวนมากมาถวายพระแม่เจ้าขอรับ
เจริญพรโยม ขอให้ท่านทำมาค้าขายสะดวก สำเร็จดังใจนึกนะท่าน
สาธุ
อุบาสกผู้ปวารณากระเทียมยังได้สั่งคนดูแลโรงเรือนเก็บสินค้านี้ให้ถวายแก่ภิกษุณีไปทุกๆครั้งครั้งละสองถึงสามห่อหากมีเถรีเหล่านี้มาหา ครั้งหนึ่งทางราชการมีงานฉลองกระเทียมที่ร้านรวมถึงส่วนที่เก็บตุนไว้ของพ่อค้าใจบุญผู้นี้ได้ถูกกว้านซื้อไปหมด
กระผมต้องขออภัยพระแม่เจ้าด้วยนะขอรับ กระเทียมที่ร้านน่ะได้ถูกซื้อไปหมดไม่มีเหลืออยู่เลยนะขอรับ
ถ้าเช่นนั้นควรทำเช่นไรดี วันนี้บิณฑบาตมาก็ได้น้อยมาก กลัวไม่พอสำหรับทำโอสถ
พระแม่เจ้านำบริวารไปที่ไร่เถิด เรายังมีกระเทียมกักตุนอยู่ที่ไร่ไม่น้อยขอรับ
ได้สิ ขอบใจท่านมาก
นิมนต์พระเถรีที่ไร่กระเทียม กระผมจะนำทางไปเดี๋ยวนี้แหละขอรับ
ไม่นานเหล่าภิกษุณีก็ถึงที่เก็บกระเทียมภายในไร่ของอุบาสกซึ่งออกปากถวายไว้แล้ว เหล่าภิกษุณีจึงทำการขนเอากระเทียมเหล่านั้นกลับวิหารเชตวันอย่างมากมายไม่รู้จักประมาณ
ช่วยกันขนกลับไปเยอะๆเถิด พักนี้ชาวบ้านออกมาใส่บาตรกระเทียมกันน้อยเหลือเกิน ขนไปเยอะๆ เราจะได้มีพอทำโอสถได้หลายเดือน
หัวงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ พระแม่เจ้า
เฮ้ย ท่านพระภิกษุณีจะขนไปทำยาหรือเอาไปขายน่ะนั่นน่ะเยอะขนาดนั้น
พฤติกรรมอันโลภมากนั้นไม่สมควรทำเมื่อคนเฝ้าไร่พากันตำหนิเหล่าสงฆ์ในพระวิหารก็พลอยอับอายและโกรธเคือง
กว่าพวกผมจะเก็บกระเทียมพวกนั้นจากไร่มาหมดก็สองสามอาทิตย์อะเหล่าภิกษุณีมาบิณฑบาตวันเดียวขนไปหมดเลยนะท่าน
การกระทำเช่นนั้นไม่เหมาะเลย เราจะนำความไปกราบทูลแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครั้นเหล่าภิกษุกราบทูลความนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสตำหนิภิกษุณีทูลนันทา ในครั้งนั้นพระองค์ทรงเปิดสังฆสภาเพื่อแสดงธรรมที่เหมาะแก่การโปรดภิกษุณีโลภมากไว้ในการนั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีความปรารถนาไม่รู้จักพอนั้นไม่อาจกระทำให้ลาภผลของตนยั่งยืนได้ มิใช่แต่บัดนี้เท่านั้นที่ภิกษุณีทูลนันทามีความโลภเป็นใหญ่แม้ในอดีตชาติเธอก็เคยผิดพลั้งเพราะโลภมากมาแล้ว สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสาธกความโลภนั้นด้วยชาดกสุวรรณหังสะดังนี้ ย้อนกาลเวลาไปยังพุทธสมัยพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน พระโพธิสัตว์จุติขึ้นในครอบครัวพราหมณ์สกุลหนึ่ง เมื่อเติบโตเป็นหนุ่มก็ได้รับการตกแต่งให้วิวากับสตรีอันมีชาติตระกูลสมควรกัน เมื่อแต่งงานออกเรือนแล้วก็เป็นครอบครัวพราหมณ์อยู่ในจารีตแห่งวรรณะและมีทรัพย์พอกินอยู่ได้ไม่ขัดสน ทั้งสองมีบุตรหญิงด้วยกันสามคน
ลูกสาวของเราทั้งสามคน นับวันก็เติบโตเป็นสาวกันหมดแล้วนะพี่
เจ้าต้องหมั่นสอนให้ลูกๆทำงานบ้านงานเรือนอย่าให้บกพร่องออกเรือนไปจะได้ไม่ขายหน้าเขา
ธิดาทั้งสามชื่อนันทา นันทวดี และสุนันทา ยิ่งวันก็ยิ่งเจริญวัย ในขณะที่บิดามารดาเริ่มร่วงโรยสู่วัยชรา อันเป็นธรรมดาของโลก
มาทานข้าวทานปลากันได้แล้วล่ะลูกๆ วันนี้แม่สั่งให้คนทำของโปรดของพวกเจ้าทั้งนั้นเลยนะ
มีอาหารอ่อนๆให้พี่บ้างไหม พักเนี้ยท้องมันไม่ค่อยย่อยเลย
ท่านพ่อแก่แล้วฟันไม่แข็งแรงมากกว่ามั้งคะ ต้องทานอาหารอ่อนๆ
เออลูกคนนี้นี่ช่างแซวพ่อจริงๆ
ในที่สุดเทวทูตองค์ที่สี่ที่ชื่อมรณะก็นำความตายมาสู่ครอบครัว พราหมณ์ผู้หาเลี้ยงภรรยาและบุตรสาวก็ถึงแก่กรรมลงในวันหนึ่ง
ท่านพี่จากไปแล้ว แล้วน้องจะเลี้ยงลูกต่อไปยังไง
พราหมณ์นั้นครั้นถึงกาละแก่ชีวิตลงแล้วก็ไปเกิดเป็นหงส์ทองในป่าใหญ่อันอุดมสมบูรณ์ในกำเนิดใหม่หงส์ทองมีญาณระลึกชาติได้เพราะมีอานิสงส์ของพระโพธิสัตว์ ครั้นเติบโตได้เต็มวัยสรีระก็เต็มไปด้วยขนทองคำงดงามยิ่งจึงทำสมาธิอนุสติญาณสู่กาลอดีตเมื่อยังเป็นมนุษย์ด้วยความใคร่รู้
อืมก่อนนี้เราอยู่ในวรรณะพราหมณ์หรือเนี่ยมีภรรยาและมีบุตรหญิง โอ้ แล้วตอนนี้พวกนางไม่ได้สุขดังเก่าเพราะขาดคนเลี้ยงดูช่างน่าสงสารจริงๆ
ในญาณสมาธินั้นนำความสงสารบังเกิดแก่สุวรรณหงส์อย่างยิ่ง ความเป็นจริงที่บุตรีและนางพราหมณ์ประสบอยู่คือการมีชีวิตอยู่เพื่อรับจ้างทำงานหนักให้ผู้อื่นสุขสบาย
เออเออหนักจัง
ไหวหรือเปล่าท่านแม่
ทำไม ทำไมท่านพี่ต้องทิ้งพวกเราไปด้วย ถ้าพ่อเจ้ายังอยู่ พวกเราก็คงไม่ลำบากกันอย่างนี้
พญาหงส์เมื่อทราบทุกสิ่งแจ้งจากญาณแล้วก็เร่งบินมาสู่ครอบครัวเดิมของตนเพื่อช่วยเหลือให้สุขสบาย
ว้าว หงส์หงส์ทองคำ
ไหนพี่ อุ๊ย ใช่จริงๆด้วย หงทอง โอ้โห เหลืองอร่ามไปทั้งตัวเลย
มาจากไหนกันเนี่ย จับไว้เร็วลูกๆ
จะดีเหรอท่านแม่ เป็นพญาหงส์เชียวนะ จะยอมให้เราจับง่ายๆเหรอ
ช้าก่อนเถอะลูกเอ๋ย เรานี้คือบิดาของเจ้ามาเกิดในร่างทองคำนี้ ลูกเอ๋